ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ บ่ยาวบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพอมาเจอกับบ่ยาวในมื้อนี้เนาะก็ อยู่เฮือนซ่านของเอื้อยบุญหรือว่าสาวบุญมนาเนาะแล้วก็บ่าวทองมีพี่น้องเอ้ยพ่อลูกอ่อน นี่แหละ
อ้าวโดยสบายดีบ่ยาว
<laughs> สบายดีอ้าวคือจำม่ำแท้บัดนี้
โดย เออ
โอ้พี่น้องเอ้ย
จำมามามามื้อนี้เพิ่นบ่ได้เพิ่นมานอนสบายดีจ้ะลูก
สบายดีสบายดี ยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
สบายดีอยู่ เออ
ยังบ่เป็น
ยัง
ผู้อันนี้ก็ทั้งแม่เนาะ
หากระตื่นนอนคมใน
นั่งงี้
เออสวย
ยืนแย่งเจ้าลูกเจ้าของอยู่พี่น้องเอ้ย
พอเห็นยากว่าจะเข่าเท้า
<laughs> เออ พี่น้องเอ้ย
เอ อ
พากันกล่อมลูกอยู่เนาะ
เอากล่อมลูกวันนี้ไม่ได้
โดย
อืม
ไปวันนี้
บ่ได้ไปบ่ได้ออกข้างนอกมายาวมานี่
มันมีคนเอาน้องน้ำพิงแล้วเนาะ
แม่น
มีคนเอาน้องน้ำพิง
อ่าเตอ
อืม
ยากพี่น้องเอ้ย
ดี
พอลูกอ่อน
ยากเรียก ทั้งป้ากับพ่สบายทั้งสปานกับบ่ว่างไม่
แม่น
คือคือ
ตู้กับไปหน้า
บ่ยาวคือกันตอนเริ่มนะ
บ่สบายป่ะ
อ่าเอาน้องน้ำพิง
เอา
เอาน้องน้ำพิงนี่
ไปใกล้ๆกันนะน้อง
เอาน้องน้ำพิงไป
ไป
นี่เนาะ
เอาน้องน้ำพิงไปแม่น
เอาน้องน้ำพิงไปเลยเดี๋ยวยาว
อ่ะเนาะเอาลูก
เดี๋ยวมันมีเริ่มมีอาการนะท่าน
อืม
รู้สึกว่าเริ่มมีอาการแล้วตอนนี้
นะเราต้องกินยากันไว้มายัง
แม่แม่
ฝากไปปากโลดสาวเจ้าอ่ะ
จังว่าเด้อ
หรือว่าเฮาว่าสิหาพี่ปาพี่ปา
ไม่กันพี่น้องเลย
น้ำพิงนี้นะน้ำพิง
เห็นไหมวะเห็นไหมวะ
เอาเลยละ
ถ้ากันกินข้าวแล้วว่าจะมันนี่นะ
กินแล้ว
กินแล้ว
แค่นี้เถอะเนาะ
กินแล้วจ้ะ
เรื่องอะไรฉันไม่ฉันไม่ได้กินอ่ะที่ชื่อมาให้
เราไม่ได้กินเพิ่นสิ
คือบอก
กินบ่
ซื้อแนวมาฝาก
คือบอกกินคือบอกกินก่อน
โอ
เพิ่นสิซื้อแนวมาฝาก
้ ชื่อมาแล้วค่ะ
พาไปเพื่อนแล้วตามตามประเพณี
เออ นะ
กิน
ฮีตคอง
ไปยังไงอ่ะ
อะไร
เออหนึ่งสองสามตึม
เอ อเติมเติมเติมมาแกงหน่อยนี่
อ่ะดูนี่
อืม
ช่วงนี้ก็จักเป็นอะไรเนาะแต่ละคน
เป็นบ้าเป็นไอไปเนาะ
เป็นบัดเป็นไอพี่น้องเลยมันแบบ
อากาศมันจักอะไร
บ่ บ่ถึงว่าอ่า เกินไปนะพอดีกระเทินนะ
แม่น
ไปกระซักยาฉีดยาอุกทึกเดี๋ยวนี้
บอก
ว้าน้องน้ำพิงคือขี้ได้กระโตไว้แท้พี่น้องเอ้ย
กินนมเก่ง
พี่น้องเก่ง
กินนม
อันนี้เสียดยังไงนี่นะคืออันมีการตั้งดอกตั้งกล้องข้างใน
ข่อยสิลองขากล้องข่อยขากล้องข่อยมันบ่นั่นมันเท่เลยเอาสาปานมันเอาไปใส่รถแล้วเพิ่นเฮ็ดค่าอะไรนะหัวมันก็บ่มี
อืม
ขากล้องเขาชื่อ
มันเสีย ก็
แม่นน่ะตัวนี่น่ะตัวที่เราใช้โทรศัพท์นี่
มาลองของใหม่จ้ะพี่น้องเลย
ลองของใหม่เลยบ่
นี่ อ่า
เออ
ของใหม่นี่ก็บ่
ชื่อว่าฝากว่านี่น่ะ
บ่ได้ซื้อมาฝากเลยซื้อมาให้
ชื่อมาให้ได้เอาเงินให้โอ
แม่น้
ยกินชาดีใจว่าเพิ่นจะเอาเงินให้ ชื่อว่าฝากทำบุญ โอ้ โอเค
เพราะว่าอันเวลาเราไปนั่งกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่า
แม่นเวลาเฮาคือไป
บ่มีคนจับให้
ไปหาน้องทงน้องหยังแหละบางทีว่าพวกนี้เพิ่นก็อยากออกอยากมานั่งน้ำกันกินน้ำกันเนาะแต่เพิ่นก็
แม่น แม่น
เออเอาไป
เพราะว่าอันนี้ก็สำบายบ่ยาวก็พกตัวนี้นำแล้วก็พกไม้กันสั่นนำไม้กันสั่นนี่สิไว้ใช้ตอนเราย่างเนาะ
อื ม แม่นตอนนี้ไว้ครับสำหรับเฮาตั้ง
แม่นแม่น
ใช่ได้นี่บอกวิธีผมเด้อนี่
ฮะ ใช้ปันหัวมัน
เอ้า บอกตัวนั้นหัวหายไปตัวนี้ก็สิหัวหายอีก เฮ็ดบ่ยาว
อ้าวบ่มีหัวดีเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มีหัว เจ้าใส่ไว้ได้ข่อยเฮ็ดอะไรอันนี้
เด้
อ่าเจ้าก็
ต่อไปจาก
เฮ็ดให้ขอบใจเนาะ
เอา บ่ยาวยังมาฝากนะ
<laughs> บ่ได้เอามาฝาก
เอา นึกว่าบ่ยาวซื้อมาฝาก
เปล่าเนาะไม่คิดว่าเพิ่นเอามาฝาก แต่เพิ่นบอกเมื่อวานนี่เพิ่นนี้นะจมมาวิ่งหากล้องรถ
อ๋อ
อ่าแม่นพี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นว่าไอ้ เพิ่นเพิ่นว่ามีอยู่เพิ่นน่ะสิซื้อมาให้เพิ่นว่า
เออ
เราก็ได้ว่าเออซื้อมาให้เลยถ้าว่าเป็นไปได้ถ้าซื้อให้เลยก็ดี
มันสิได้สำบายพี่น้องเอ้ย
ดี
เฮ้ย <laughs> รู้สึกว่าบ่ค่อยดีซะบ่บ่ขอตัวบ่ยาวปานใดเนาะ
โอ้บ่บ่ดีบ่
บ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย
อืมเอาตรงนี้เอาอุ้มลูกขาแล้วข่อยสิบ่ลองเบิ่งขากล้องยังข่อยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
มามาลูกมา มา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 โอ้ยจุ๊บ
เอานำป๊าป๊าดูอะอ่า
มามามา ไหนอันอันจู้เพิ่นเด้จู้เพิ่นมาพี่
อ่ะคือ รุ่นนี้แหละมันมันอยากเสียไว้ตัวนี้หัวตัวนี้ส่วนมากแม่น
บ่
ลูกเพิ่นอยาก
คือคือของรุ่นของบ่เตียงคักหันหันเลย
อ๋อ บ่
แม่นครับ
อ๋อบ่เตรียมมันชื่อใช่ซะ
ลูกก็มาเตียงสิแพงกว่าบ่เอาจู้มาจู้มาลูก
เพิ่นซื้อมาแต่เมืองไทยพู้นเด้ตอนน่ะ
เอาจู้ลูกมาจู้มา
อืม
ตั้งแต่เพิ่นยังบ่ได้ตั้งช่องพู้นมั้ง
มันชื่อมาไว้สำหรับมันถ่ายรูปไปซื้อตัวนั้นเนาะ
เอ้า เอ๊ะ
แม่น
ตะกี้พู้น
เอ๊ะเน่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 ใจลูก
แต่อันนี้ก็พอใช้ได้อยู่เราเพราะว่าเราก็บ่ได้ใช้อัน แบบว่า
นี่กินอยู่นอนมั้ง
ประจำประจำเนาะ
แม่นน้าปรับขึ้นได้ใช่บ่ยาว
ปรับ
จะเล่นก็น้ำลายเหมือนว่า
อันนี้ก็หันให้มันแน่นนี่
อืม ตำนี้คือได้บ่
อ่าอันนี้คือก้ม
ก้มเงย
ก้มเงย
อ่า
เนี่ยก็ทำอย่ายืดกะ
ยืดขึ้น
ยืดขึ้นยืดลงพี่น้อง
โอ
ความยาว
้ ว้าวโต
ตามที่ใช้
ทำใช่ยาวเลย
อ่า เพื่อนี่เสียกะพูดอะ
เราน้ำผิงใหญ่มาจากนี่
อ่าล้านซับ
ล้านซับ
แม่น
ตอนนี้หาจะได้แสนซับ
ตอนนี้อาจจะได้แสนซับพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
อาจจะถ้ายังสั่นอยู่ก็ยืดขึ้นอีกแล้วนี่
ต้องไป โอ้ยืดขึ้นได้โอ้ยฉันนั่นก็ดีแล้วเนี่ยมันก็ยาวไม่แห้งแล้วว่ายาวเว้ย
แม่นสุด เออเอาสมมุติว่าเราอยากถ่ายรูปเด้
โอ้ตั้งกล้องไว้
นี่พี่น้องเอ้ย
อืมโถ
ยาวได้ส่ำนี้ยืดได้ส่ำนี้
ยาวชุดได้ซำนี้
แม่นโอเคเนาะส่ำนี้เนาะ
โอ้ โอเคโอเคคักคักคักหวาน
มา
เท่าไรนะ โอ้
<laughs> คักคักคักพี่น้องเอ้ย
คักคักคักว่ามาพูดว่าเท่าไรนี่ว่ายาว
อ่า สองแสนสองแสนสามสิบพัน
สองแสนสามสิบ
บ่ฮู้ว่าเรทเงินตอนนี้เท่าไหร่บุ
อืม เด็กเงินอะไรจะชื่อเงินบาทบ่นี่นะ
เรทเงิน
ฮะ
<laughs> ฮะ
ในบาทเด็กเงินเท่านี้ตอนนี้เท่าไหร่
อ่ะแบบตีเป็นเงินไทยให้พ่อแม่พี่น้องฟังอะนะ
โอ้
ถ้าว่า
ยาวได้บ่ฮู้ว่าเด็กเงินเท่าไหร่ตอนนี้เนาะ
แม่นก็ถ้ามาเอาคร่าวๆนี่ก็
โอ้ย กินข้าวอิ่มเลยคือตุ้ยดีเหรอยาวตอนนี้
น่าสิอยู่ช่วงอ่า
สอง
สามร้อยหรือว่าสี่ร้อยเนาะ
สองแสนโอ้ยสองแสนกับสี่ร้อยเดี๋ยวว่ายาว
แม่นบ่
ร้อยหนึ่งหาสิบพันหาหมื่นกีบละ
อืมตกเกือบห้าร้อยเนาะเกือบบ่สี่ร้อยปลายบ่
กะ สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยเกือบห้าร้อยอันนี้
พี่น้องเอ้ย
สองแสนก็ตกอยู่สี่ร้อยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นไล่ร้อยหนึ่งหาหมื่นเด้
ก็ อืม
ประมาณนี้เนาะถ้าว่า
มันก็
ถ้าไล่เพื่อว่าแล้วนี่
แพ แพงมันก็ต้องได้ซื้อแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แพงก็ต้องได้ซื้อเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเฮา
มัน แม่นมันเป็นของทำมาหากินเฮาอะว่าง่ายๆกันเนาะ
โดย แม่นแต่ก็อันนี้ก็ มัดดึงหง่องเลยเลยได้ตัวนี้
มันทนได้พี่น้องเอ้ย
ไม่กันสั้น ตั้งแต่สบุญเริ่มเฮ็ดคนติดตามสบุญ ได้จักคนวะ
หากอันตัวหนึ่งบ่เห็นเนาะ
ตัวใด
อ่าตัว <laughs> แม่
ไม่ชิฟี่ไม่โอ้ไม่ชิฟี่ว่าเสียงเห็นฮักกันเด้
ของว่าเสียงไว้ทางตัวน่ะป๊อพี่น้อง
แมน ครั้งแรกนี่
ไล่ทุกคนตัวนั้นน่ะ
แมน แต่วิตแต่ว่าบ่เตียงเนาะบ่เตียงได้สืบทอดมาหาบ่ยาว
แม่น บ่ยาวบ่ยาวเลยเอื้อย
บ่ยาวผ่านนะบ่ยาวมีมีไม้กันสั้นนะบ่ยาวก็เอาไม้ชิฟี่ตัวนั้นให้สบุญ ให้สบุญปุ๊บแล้วก็ให้บ่จัน
บ่ บ่จัน
บ่จันแล้วก็บ่บุญ
บ่บุญ
บ่บุญแล้วบ่เสียงสุดท้ายบ่เสียงเฮ็ดตัวนี้ได้หัก
อ่าเป็นตัวตัวอันหนีบมันน่ะพี่น้องเอ้ย
ตัว ตัวค้ำตัวตัวนี้นี่หัก แล้วก็พอต่อต่อมาก็สบุญกับบ่เตียงเพิ่นก็ได้เอาตัวนี้ให้สบุญเนาะไม้กันสั่นนี่ เพิ่นเอาให้
แต่ว่า <coughs> ตัวนี้ทนที่สุด
ตั้งแต่สบุญเริ่มบ่ยาวว่าจังอัน
บ่ยาวหาสิเบิดไปอันหนึ่ง
ให้เบิดไปหนึ่งกินไปนำบ่
แม่น
กินไปบ่จังเบิด
<laughs> เบิดไปอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เบิดไปอันหนึ่งเพิ่นอ่ะอ๋อโอ้บ่ยาวสมมุติว่าแบตเบิดฉากตัวนี้ก็ได้บ่เฮียคือยังตัวนี้นะ
เบิ่ง
มีหูสิ
ปกติจะเสียบได้ซะ
เขาเสียบพี่
อ๋อแม่นนั่นแหละเจ้าคือบ่ลองเบิ่งจ้ะ
อืม โอ้ข่อยบ่ลองแล้วข่อยแย่งของข่อยเสีย
เพราะว่ายันแม่นแล้วทีนี่นี่คือตัวนี้ของข้อยนี่ก็
อืม
นี่เด้อนี่
เจ้าก็มีบ่
เอ้านี่เด้
โอ้
แต่มันจะเป็นหัวตัวนี้
หัวใหญ่
แม่นเราก็ซื้อเอามาใส่ แบบสำรองหัวสำรองมันน่ะนะว่าง่ายๆ
อืม เลย เพราะว่าไปถ่ายคลิปกับบ่แม่นว่าสิจับโทรศัพท์ไปถ่ายแล้วก็ได้ง่ายๆเนาะ
แม่นแม่น
การคนที่เราเฮ็ดคลิปนี่ก็มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บัด ภาพมันสั่นสั่นสะเทือนบัดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ว่าอ้าว
ตีเฮาอีกเนาะ
ติอีกว่าคือ
โดยเพราะว่าเราต้องมี
เฮ็ดคลิปออกมาบ่ดีอีกบ่มีมาตรฐานว่าซั่น
โดยเราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมจะได้พร้อมเพรียงอย่างหนึ่งก็มีไม้กันสั่นแล้วก็ต้องมีไม้อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้
ว่าเรื่องไม <laughs> แม่ว่าย่าโทรมาให้อยู่บ่นะ
บ่ต้องไม้ เออ เพราะว่าสบู่นี่ก็เคยตัวหนึ่งหันเบ็ดบกเข่าบ่ยาวไหมแล้วก็
<laughs> อืม
ได้ถอดออกมาถอดมาตัวหนึ่งถอดออกมาก็ได้ฉากเฉพาะตัวเดียว เลยได้ ตะกี้ตกใจแล้วจะเอาเงินใส่ซื้อไหม
แต่ก่อนนะ มันมันอยากเสียบ่
ก็มีตัวเดียวนี่แหละ
มันอยากเสียบ่
มันอยากเชียร์ตัวตัวที่เราเสียบในโทรศัพท์นี่ตัวสายยังเขาห้องเชื่อมเชื่อมต่อตัวเชื่อมต่อนี่
อ๋อ
มันมันฉากแล้วบ่เข้าแต่ว่านี่เราต้องถอดออกมาตัวเดียวนี่มาเสียบแบตสายชาร์จแบตโดยตัวเองโดยเฉพาะเลย
ของหมอยาวก็ก็มันสิเสียนี่ย้านตัวนี้
ใช่ไหมใช่ต้องเชื่อ
แม่น
เออ
บ่ฮู้เนาะ ก็อยู่ว่ามีฮูนี่นี่ปกติก็คือใส่อยู่นะฮะถึงข้าวมันสิเหี่ยพี่น้องเอ้ย
เสือขาด เสือขาดหูเมื่อโอ้ยสาวบุญดีใจได้ใช่ได้คือว่ายาวได้พ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้
อ่า ซื้อก็หนักอยู่ได้ไหมเนาะ
แม่น
เป็นหมื่นปลายพี่น้องช่วงนี้
หมื่นสองจักเลย
แม่นแต่มันก็ต้องได้ซื้อพี่น้องเอ้ยบ่ยาวก็ยังสิซื้ออยู่
ไม่ตกตก ตกสี่ล้านปลายบ่
บ่ซื้อแม่นบ่ซื้อก็บ่ได้
ซื้อก็บ่ได้เดียวถ้าเราไปถามคนเขาเว้าไม่
แม่น
เบากะ
ว่าไงก็เดี๋ยวช่องอ่าเราเฮ็ดคลิปออกมามันบ่ดีน่ะ
คือสิบัง แม่นบางหนาว่ายาวให้บังเนาะ
มันบ่สม่ำเสมอบ่งาม
เลย
พ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้ยินก็ ติ
ที่ว่าเสียงเบาเนาะเสียงบ่ดีพ่อพี่น้องเลย
<laughs> เสียงบ่ได้ยินแม่น แม่นพี่น้องเอ้ยเพลงก็ต้องได้ซื้อ
โดย
ไมค์มันจำเป็นเนาะ
แม่น
แล้วยังจะกินกับข้าวในมื้อนี้นะ
มื้อนี้หั่นข้อยกินตำไปซื้อตำมากิน
โอ้ มื้อนี้น้องบิวตี้บ่ได้มาบ่มื้อนี้
น้องบิว จักยังบ่เห็นขึ้นมาวันนี้
อ๋อ
ยังบ่ได้ขึ้นมาซักมาจัก เพราะว่าบ่ได้โทรหาเพิ่น
โดยพี่น้อง
คิดว่าสิไปได้เวียกมื้อนี้แต่รถมีคนอยู่น้ำนองน้ำพิง
พักอีก
พักอีก
แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย
แม่ลูกอ่อน <laughs> ไปมื้อหนึงพักอยู่สองมื้อเนาะบางทีก็ต้องญาติเวลาไปเพราะว่าเฮาสิป้าเวียกป้างานเฮาก็ป้าบ่ได้คือเก่าบ่ยาวเว้ย
แม่ลูกอ่อน โดย บ่ยาวก็เด้มาเอานี่ให้เอื้อยนะพี่น้องเอ้ย ก็ซ้ำโปรโมตขากล้องให้เพิ่นซ้ำบาดนี่เนาะเพิ่นก็บ่ให้ค่าโฆษณาดอกหากเว้าไป
อืม
เว้าโฆษณาให้เพิ่นซ้ำเพิ่นก็บ่ให้ค่าโฆษณาจักบาทดอก
บ่
แม่น
เออ
เพราะว่าเอื้อยเราไปถ่าย
ถ่ายแหละ
น้องธงเมื่อวานนี่แหละ
ไปถ่ายลงทุ่งแหละ
บัดอ่าอ้ายเนาะหรือว่าบ่าวทองมีเนี่ย บ่ได้กินหยังพี่น้องเอ้ยนั่งจับกล้องอยู่หั่นแหละนั่งทั้งหลังกับแก๊บกับแก๊บอยู่
นั่งอยู่ก่อน
อยากกินอยากกินหยังก็ต้องเลมือนี่
ว่า แม่น เอฟ ซี เอฟ ซี ได้เว้นนะว่าต้องมีได้กินอย่างแน่ไม่แต่ให้กินน้ำกะเอาน้ำมาแน่แบบว่าเยือนน้ำบัดนี้เฮากะสำบายแล้วบัดนี้มีคือว่ายาวซื้อมาให้เลย
เอ อ แม่น แม่นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เวลาเฮาไปนู่นไปนี่กินข้าวกินน้ำกะสิได้นั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยตั้งกล้องไว้ก็แม่นนั่งเว้ากันอย่างเดียวบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น เธอก็ตาดิโตนแล้วเนาะ
แม่น
นั่งถ่ายน้องธงวันนี่ก็ อิ่มร้อยก็เลยแกะขาเดียวเอาพี่น้องเอามือต้องเอามืออีกมือหนึงมาจับอยู่บัดนี้
เดี๋ยว พอยาวเราบ่แก้ให้เนาะ
<laughs> ไปฉันไปแล้วซั่นบัดนี้
ไปใช้
ไปเฮ็ดเวียกแล้วข่อยเอานี่มาให้ซื้อเนาะ
อืมเราจะเอาเงินให้ก่อนเด้อ
ฮะเอามาซั่นเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เท่าไหร่น่ะ
อ่า
สองแสนสามสิบ
สองแสนสามสิบพี่น้องเอ้ย
อืมลดให้สองแสน
ไล่ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแหละบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย
โอเคไปพี่น้องไงเนาะเดี๋ยวสบุญโดย เดี๋ยวสบุญเข้าไปเอาเงินให้เพิ่นก่อน
โดยโดยโดย
ก่อนสิเข้ากะสิได้ลากล้องน้ำบ่ยาวก่อนบ่ยาวกะ
โดยอ่ะขอบคุญขอบคุณเนาะ
โดย
ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปทางทีมงานเราโดยตลอดมาเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
โดย โดย